ทดสอบนาดูดิเพจขึ้นป่ะกำลังไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวพี่ลองดูลองโพสได้ไหม Facebook เล่นผมอีกแล้ว นะครับ บอกว่า
ยังไม่ขึ้นแจ้งเตือน
ผมขึ้นแล้ว
อ๋อขึ้นแล้ว
บอกว่าผมเนี่ยโพสในเพจ เกินขีดจำกัด มันไม่ใช้คำว่าบล็อกนะแต่มันก็คือบล็อกแหละที่ผมลองโพสอะไรก็ไม่ได้ แต่ผมก็ กดคำว่าไม่ยอมรับคำตัดสินไป นะครับนี่เลยทดสอบว่าไลฟ์สดเห็นคนเห็นอยู่แต่พอเลิกไลฟ์สดแล้วไม่รู้จะโพสได้หรือเปล่า นี่ทดสอบ เอาไหนๆคนเข้ามาดูเยอะแล้วพูดต่อเลยดีกว่าเอา จริงๆจะทดสอบเฉยๆเอาคนดูเยอะก็พูดต่อเดี๋ยวผมใส่ขาตั้งก่อน ไหนๆก็มาแล้ว วันนี้มาก่อนเวลาเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งผมจัดนี่ก่อนสั่นๆหน่อย โอ้ยแป๊บเดียวคนดูเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวนะครับ นานาเบาเสียงทีวีหน่อย ไหนๆก็มาแล้วโอ้คนแป๊บเดียวคนเป็นพันเลย
ค่ะ
นะครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผมวันอยู่บำรุงครับสสบางบอนหนองแขมเพื่อไทยใจถึงพึ่งได้ วันนี้ผมลงพื้นที่นะครับ ไป ดู การซ่อมแซมทางรถไฟนะครับตรงสถานีรถไฟรางโพ ซึ่งสถานีรถไฟรางโพแห่งนี้ เป็นทางลัด ที่สำคัญนะครับเพราะว่าเชื่อมต่อถนนเอกชัยนะครับ
ค่ะ คือต้องปิดฟัง
ไปทะลุ ถนนพระราม2นะครับซอย100นะครับ
หรือ ฟ้าก็
ตรง
ทำให้มันไม่มีรถ
ข้ามสถานีรถไฟรางโพ
ดีเค
สถานีรถไฟรางโพก็จะแบ่ง เป็นเส้นกั้นระหว่างเขตบางบอนกับเขตบางขุนเทียนนะครับ ตรงช่วง รถถนนรถทางถนนข้ามทางรถไฟอ่ะเป็นหลุมเป็นบ่อ รถใหญ่ ขับมาก็ต้องชะลอความเร็ว บางคนก็เบรกกระทันหันทำให้เกิดอุบัติเหตุชนท้ายบ่อยครั้ง รถมอเตอร์ไซค์เล็กไม่ว่าจะมอเตอร์ไซค์เล็กมอเตอร์ไซค์ใหญ่ถ้าวิ่งมาด้วยความเร็วก็จะตกหลุมเกิดอุบัติเหตุ ล้ม ชนกัน บ่อยครั้งนะครับก็ ประสานงานให้การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับมาซ่อมแซมนะ ก็นานมากกว่าจะมาทำนะตอนนี้ทำอยู่เขาก็อาศัยว่าถือจังหวะนี้ ซ่อมถนนซ่อมรางรถไฟทั้งเส้นเลยนะครับตั้งแต่วงเวียนใหญ่อะจนถึง มหาชัยนะครับ ก็ไปดูเขาการทำงานของนายช่างนะครับนายช่างตรวจทาง นะครับแล้วก็ผมว่านำ เครื่องดื่มคลายร้อนเครื่องดื่มชูกำลังเพิ่มความสดชื่นไปมอบให้ นายช่างและทีมงานนะครับ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับให้ครบ ทั้งสายนะครับมหาชัย วงเวียนใหญ่นะ ต่อมาเมื่อกี้ผมก็ลงพื้นที่นะครับไปฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิด -19 ที่ กำนันแม้น ซอย 2ใช่ไหมขวัญ กำนันแม้นซอย 2หมู่บ้านแม้นทองนะครับพร้อมมือชัยกิติเกษมนะฮะ เรากลับมาบ้าน พักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะออกไปดูทีมงานฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิด -19 ที่หนองแขมอีกนะครับ พี่น้องครับผมมีแนวคิดอย่างนี้นะที่ผมไม่รู้ว่าผมไลฟ์สดไปเนี่ย แล้วผมจะโพสต์ได้หรือเปล่าเพราะ Facebook อ่ะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ผมลงข้อความนะครับในเฟซส่วนตัวผมที่ยอดผู้ติดตาม 879,000 คนเนี่ย บอกประชาสัมพันธ์ว่าที่วัดสิงห์นะครับตรงเขตจอมทองเขตติดต่อกับบางบอนนะครับแค่คลองวัดสิงห์กั้นเท่านั้นเองวัดสิงห์แห่งนี้ที่เคยมีข่าวว่า มีกระตั้วงานบวชอะ เมาแล้วก็เข้าไปทำร้ายเด็กนักเรียนวัดสิงห์ที่กำลังสอบ O-NET A-NET อะไรอยู่นะ ตามที่เป็นข่าว โรงเรียนวัดสิงห์เนี่ยติดกับบางบอนนะครับก็คนบางบอนก็ ไปทำงานบุญงานกุศล ที่วัดสิงห์อยู่บ่อยๆนะฮะ เมื่อวานผมโพสต์ว่ามีคุณมงคลหรือเฮียหวานกับเฮียเบี้ยวคุณประสานเนี่ย ชมรมวิ่งสลานลมวังสลานลมของเพื่อนๆกลุ่มเขานะฮะ จะมา ใช้สถานที่วัดสิงห์เนี่ยเปิดเป็นเตียงสนามนะครับ คาดว่าจะเปิดต้นเดือนสิงหานี้ผมก็ลงประชาสัมพันธ์ ใน Facebook ส่วนตัวผม อยู่ๆ Facebook มันเด้งเลยบอกว่าผมนำข้อมูลอันเป็นเท็จข้อมูลไม่จริงมาลง จะบล็อก Facebook ผมอีกแล้วผมก็เลยต้องรีบลบข้อความนั้น แต่ในทางกลับกันผมก็ไปดูสสหรือนักการเมืองที่อื่นเขาก็โพสต์เกี่ยวกับประมาณว่าจะมีเตียงสนามมาเปิดที่นั่นที่นี่วันที่เท่านั้นเท่านี้ทำไมของเขาไม่โดนบล็อก ไม่โดนจำกัด จำขีดแบบนี้ของผมโดน อ่ะ พอผมลบข้อความนั้นไป พอผมโพสต์ข้อความอื่นโพสต์ได้ มาวันนี้ ในเพจอันเนี้ยผมเพิ่งลงโพสต์ข้อความไป3 อันเอง เมื่อกี้ผมกำลังจะโพสต์อีกข้อความหนึ่ง มันบอกว่าผม โพสต์ ข้อความเกินขีดจำกัด ไม่ได้ใช้คำว่าจะบล็อกนะแต่โพสต์อะไรโพสต์ไม่ได้ มันก็เหมือนบล็อกไกลๆแหละแต่เปลี่ยนคำพูดผมนี่งงเลย อ้าวเข้าเรื่อง รบกวนตอนนี้ท่านแชร์ให้คนอื่นฟังก่อนนะฮะผมว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์ ครับพี่น้องครับผมมีแนวคิดว่า ในขณะนี้นะครับสถานการณ์โควิด -19 ระบาด หนักมากวิกฤตเลย ผมมีข้อเสนอแนะ ไปยัง ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับว่า จากกรณีที่พี่น้องประชาชนก็จะแลเห็นนะครับ ว่าการฉีดวัคซีนหรือการไปรับวัคซีนของพี่น้องประชาชน ในกรุงเทพเนี่ย ที่สถานีรถไฟฟ้าบางซื่อ ใช่ไหม ไปรอแออัดกันอ่ะเป็นพันเป็นหมื่น จากไอ้คนที่ไม่ติดจะไปรอฉีดวัคซีนจะไปติดเชื้อกันที่นั่นหรือเปล่า อยากถาม ท่านผู้ว่ากทมว่าทำไมท่านไม่กระจายอำนาจกทมมี50เขต อยากให้ท่านกระจายอำนาจมาที่ผู้อำนวยการเขตหรือหัวหน้าเขตนะภาษาชาวบ้าน ในทุกๆเขต ให้งบประมาณเพิ่ม ให้แต่ละเขต ไปสร้างเตียงสนามไปสร้างศูนย์พักคอย เพราะทุกเขตมีโรงเรียนอยู่แล้วตอนนี้โรงเรียนก็ปิดให้นักเรียนเรียนออนไลน์โรงเรียนก็ว่างสถานที่ก็โอเค นะครับ ประกอบกับ ให้งบประมาณแต่ละเขต ให้ไปซื้อยาไม่ว่าจะเป็นยาพาวิฟิลาเวีย ฟาวิดิฟาวิพิลาเวียนี่ผมพูดสับไปสับมาตลอดฟาวิพิลาเวียนะฮะ กาชา อะไรอ่ะ ฟ้าทลายโจร นะครับเครื่องวัดค่าออกซิเจน ยาแก้ปวดหรือยาอะไรต่างๆที่สำคัญนะ ให้ทางเขตเนี่ย ไปแจกตามชุมชน แจกตามบ้าน นะครับอีกทั้งก็อยากให้ทางผู้ว่ากทมหาวัคซีนที่ดีมีประสิทธิภาพประสิทธิผลป้องกันโควิดได้ แจกไปที่แต่ละเขตเลยครับ ให้เขตทำงานควบคู่กับศูนย์สาธารณสุขประจำเขตนั้นๆยกตัวอย่างอย่างเขตบางบอนเนี่ย มีศูนย์สาธารณสุข65มีบุคลากร เขาเรียกอะไรพี่เล็กอสส นะครับที่ฉีดมีพยาบาลมีหมอด้วย พี่น้องครับยกตัวอย่างเนี่ยเขตบางบอนเนี่ยมีประชากรประมาณแสนกว่าคน นะครับถ้าทางเขตร่วมมือกับทางศูนย์เนี่ย จัดฉีดวัคซีนให้ประชาชนวันละ 3,000 ถึง 4,000 ผมว่าเดือนเดียวเนี่ย ประชาชนในเขตบางบอนได้รับวัคซีนครบทุกคน เหมือนกันกับเขตหนองแขม ก็อยากให้เป็นแนวทางแบบนี้ ทั่วทั้ง50เขตในกทม มันติดขัดอะไรครับ วัคซีนไม่มีเหรอ งบประมาณกทมไม่มีเหรอครับ เห็นว่าท่านประยุทธ์จะกู้เงินมาอีก200,000 ล้าน นะครับเพื่อจะมาเยียวยาพี่น้องครับผมอยากจะบอกว่า เงินเยียวยาเนี่ย ชาวบ้านก็อยากได้นะเพราะทำมาหากินไม่ได้ตอนนี้แต่ว่าณเวลานี้นะ การได้รับการรักษาที่ดี การได้รับวัคซีนที่ดี ชาวบ้านอยากได้มากกว่าเงินเยียวยานะครับณเวลานี้ เอาเงินที่จะเยียวยาช่วงนี้200,000 ล้านไปซื้อวัคซีน ดีๆไปซื้อไปทำเตียงสนาม ไปทำศูนย์พักคอย จะดีกว่าไหม นี่ข้อเสนอแนะของผมนะ นี่ข้อเสนอของผม เสียงผมเล็กๆเสียงของสสฝ่ายค้าน ไม่รู้ว่าจะดังพอได้ยินถึง ผู้บริหารกทมหรือไม่ หรือว่าท่านต้องไปขออนุญาตสบคหรือต้องไปขออนุญาตนะท่านนายก ผมว่าท่านทำอะไรต้องรีบทำนะ ชาวบ้านนอรอความตายอยู่ที่บ้านทุกวันนะครับ นี่วันนี้ก็ ยอดผู้ติดเชื้อเกือบ 18,000 คนอันนี้ที่ตรวจพบและบันทึกนะที่ตรวจพบแล้วไม่บันทึกมีอีก เพราะเมื่อวานดูข่าวบอกว่าไอ้คนที่แยงจมูกเองตรวจเองที่บ้านซื้อมาตรวจเองอ่ะ ยังไม่ได้เข้าระบบก็ไม่นับ ถึงเอาเข้าระบบเขาก็จะแยกไม่บอกว่าเป็นผู้ป่วย ผมว่าถ้านับจริงๆนะคนป่วยแต่ละวันเนี่ยมันวันละเป็นแสนคนแล้วนะ ไอ้ยอดที่ตายอ่ะ เข้าระบบครบทุกรายหรือเปล่า นะครับ อีกเรื่องนึงก็อยาก ฝากให้ผู้มีอำนาจเนี่ย และเห็นความสำคัญ ของพี่น้องกู้ภัย อาสาสมัครจิตอาสา สัปเหร่อ นักรบด่านสุดท้าย ท่านมี วัคซีนให้พวกเขาไหมเพราะเขาก็เสี่ยง ชีวิตนะครับมาดูแลนะครับโดยเฉพาะสัปเหร่อเนี่ย คนอื่นเนี่ย ญาติพี่น้องตายก็เสียใจแต่ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาและใส่ถุงซิปปิด ฝาโลงแน่น แล้วก็ยืนดูอยู่ห่างๆสัปเหร่อเนี่ย เขาจะอยู่ใกล้ชิดกับศพนะครับ เขาได้รับวัคซีนกันแล้วหรือยัง วันนั้นฟัง สัปเหร่อที่ชื่อลุงน้อยเหรอ ที่ออกรายการคุณหนุ่มกรรชัยอ่ะ ฟังเขาพูดแล้วสงสารนะ สลดเลยเขาพูดได้ดีมากๆเลย ตลอดจนพี่น้องอาสาสมัครกู้ภัยทุกคนนะครับชุด PPE มีเขาไหม อุปกรณ์ทางการแพทย์มีเขาบ้างเปล่าที่จะช่วยเหลือปฐมพยาบาลพี่น้อง เบื้องต้นมีให้เขามากพอเพียงพอไหม นะครับ ใครคิดเห็นตรงกับผมช่วยแชร์ให้ผมด้วยผมไม่รู้ว่าโพสต์เนี้ย ไลฟ์สดคลิปนี้ของผมจะโพสต์ได้หรือเปล่าเพราะ Facebook ก็เตือนมาอีกแล้วบอกว่าผมโพสต์เยอะเกินไป คือบางเรื่องบางครั้ง มันบอกว่าข้อความที่ผมโพสต์เนี่ยขัดมาตรฐานชุมชนซึ่งผมพอจะรับยอมรับได้บ้างนะแต่ไม่ยอมรับทั้งหมดนะเพราะผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ขัดมาตรฐานชุมชน แต่วันนี้มันไปขึ้นว่า ผมโพสต์เกินขีดจำกัด นี่ไม่ได้ขัดมาตรฐานชุมชนแล้วกูว่าขัดใจมึงแล้ว กูโพสต์จนขัดใจมึงหรือเปล่า Facebook อะไรของมึงวะ ถ้าพี่น้องประชาชนคิดว่าแนวคิดข้อเสนอแนะของผมอ่ะที่ให้กระจายอำนาจมาทุกเขตทั่วกทม ท่านเห็นดีเห็นชอบด้วยแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์กันด้วยนะครับ หรือถ้าอันนี้โพสต์นี้มันโพสต์ไม่ได้คลิปนี้มันโพสต์ไม่ได้ถ้าท่านจำใจความได้ก็เอาข้อความของผมที่ผมพูดเนี่ย ไปพิมพ์แล้วไปบอกต่อๆกันนะครับ ก็เหมือนกันกับต่างจังหวัด ก็กระจายอำนาจไปที่นายกอบจ กระจายอำนาจไปที่นายกเทศมนตรี นายกอบตสทกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตามไปฉีดตามชุมชนเลยหรือตามไปฉีดที่ศูนย์สาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลสาธารณสุขตำบลก็ได้ บอกวันนี้รับเท่านี้1,000 คนนี่1,000 คน บางบอนก็มีประชากรแสนเศษ มันก็พอๆกันแต่ละเขตนะครับแสนเศษเฉลี่ยวันละ 4,000 คน ผมว่าน่าจะฉีดได้นะวันละ 4,000 คนเดือนเดียวก็ครบแหละ แต่ทั้งเนี้ยวัคซีนมาอย่าง วัคซีนอยู่ไหน แล้วมีคุณภาพหรือเปล่า มีประสิทธิภาพประสิทธิผลหรือไม่ใช่ไหมครับ โอ้ยขอบคุณที่ดู 3,000 คือปอเฟซบุ๊กมันบอกป๋าลงโพสต์เกินจำกัดอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยได้ยินมันก็เหมือนบล็อกไกลๆอ่ะ แต่ป๋าก็กดปฏิเสธแล้วป๋าไม่ยอมรับตัดสินไม่ยอมรับตัดสิน แต่อันนี้ไลฟ์สดได้คนเห็นอยู่แต่พอเสร็จแล้วจะโพสต์ได้ป่ะไม่รู้ ก็ ตอนนี้ หมดเรื่องพูดแล้ว เดี๋ยว จะไปลงพื้นที่ พาทีมงานฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิด-19 ในเขตหนองแขมและบางบอนอีกนะครับ รอบเย็นเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณ 3,000 กว่าคนนะครับอุ้ยดูเยอะมากเลยขอบคุณครับขอบคุณที่รักวันครับสู้ๆครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องครับโควิดระบาด ทุกหมู่บ้านทุกซอยแล้ว นะครับ นี่ขนาดผมลงพื้นที่บางบอนหนองแขมเนี่ยผมไปซอยไหน ชุมชนไหนผมถามแถวข้างบ้านมีคนติดไหมมีทุกที่ไม่มีเลยว่าชุมชนไหนไม่มี นี่บ้านผมเองนะ เข้าซอย119ก็ได้ปากซอยก็มีคนป่วยเพียบเสียชีวิตแล้วคนหนึ่งออกอีกซอย125ก็มีคนป่วยเสียชีวิตแล้วคนหนึ่ง สู้ๆนะครับดูแลตัวเองกันดีๆนะครับแล้วกราบกลางดวงใจกราบขอประทานอภัยนะครับตอนนี้คนร้องทุกข์มาหาผมเรื่องเตียงเนี่ยเยอะมาก เยอะมากๆมากๆมากๆตอนนี้เตียงหาให้ไม่ได้นะครับ เตียงเต็มหมดแล้ว ได้เลยส่งกำลังใจนะครับตอนนี้ผมก็กำลังให้พี่แหม่ม สั่งยา พี่แหม่มวันนี้ว่างไหมเดี๋ยวโทรหานุชเลยนุชให้ไปรับถังออกซิเจน2 ถัง แล้วก็ยา50 กล่อง ที่พัก นุชเพื่อไทยเราเนี่ยเขาให้ก่อนเท่านี้แล้วเดี๋ยวเขาจะให้เพิ่มมาอีกแล้วทีนี้เรายาก็ให้มาตัวอย่าง50 กล่องเดี๋ยวเราก็สั่งแบบนี้เพิ่มมาแจกชาวบ้านอีกพี่แหม่มโทรหานุชเลยฮะ วันนี้ไปรับได้เลย ฮะ ก็ มันติดกันทุกชุมชนนะ ทุกตอกซอกซอยยอดผู้เสียชีวิตผมก็ว่าน่าจะเยอะกว่านี้แล้วพี่น้องประชาสัมพันธ์นี่นะครับวัดบางบอนนะครับโดย พระครูปรีชาวุฒิกรเจ้าคณะแขวงบางบอนเจ้าอาวาสวัดบางบอนนะครับ รับเผาศพ ผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 นะครับ ได้วันละ3ศพถึง4ศพนะครับไม่งั้นเตาพังนะมันร้อน วัดบางบอน ดูแลนะเรื่องนี้นะครับ ฟรีด้วยใช่ไหม ฟรีนะครับแล้วก็มีพระ4รูปสวด ตอนก่อนจะเผาให้ด้วย ตอนนี้เตาเผาศพทำงานมากกว่ารัฐมนตรีแล้วครับพี่น้อง และประชาสัมพันธ์อีกนะครับ วันนี้วันที่29พรุ่งนี้30 กรกฎาคมหรือกู30 กรกฎาคมนะครับเขตบางบอนสำนักงานเขตบางบอนนะครับท่านบวรสินนิยมตรงเนี่ย ฝากผมมาบอกประชาสัมพันธ์ว่าเขตบางบอนจะเปิดศูนย์พักคอยที่วิทยาลัยเทคนิคราชสิทธารามนะครับเริ่มเปิดวันพรุ่งนี้นะ มีประมาณ100 กว่าเตียงนะครับ แล้วก็ท่านสกนวรัตน์ท่านสขสรยุทธ์สขศิลาโรจน์ นะครับต่อศักดิ์ชุมสวงนะฝากผมมาบอกว่า เขตหนองแขม แขวงหนองแขม ขอประทานโทษเขตหนองแขมแขวงหนองค้างพลู โรงเรียนมนจรัสสิงห์นะใช่ป่าวะ โรงเรียนอะไรวะเดี๋ยวนะ ใช่ มนจรัสสิงห์ หรือชื่อเดิมโรงเรียนคลองบางแวกตั้งอยู่แขวงหนองค้างพลู เขาจะจัดตั้งเป็นศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิด -19 นะครับน่าจะเปิด วันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีที่วัดสิงห์อีกนะครับโดยพ่อค้าในห้าง คุณประสานกับคุณมงคลนะครับจะเปิดอีกเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบเรื่อยๆผมโพสต์ว่าจะมีคนมาเปิด เตียงสนามมันบอกผมเอาข้อมูลเท็จมาลงแล้วเท็จยังไงวะ ก็ในห้างร้านค้าพวกนี้เขาบอกผมเองคุยกับผมเอง ผมไม่เข้าใจคนอื่นก็โพสต์เหมือนกันว่าจะมีการเปิดเตียงสนามเนี่ยนี่ทำไมไม่ผิดมาตรฐานชุมชนกูทำอะไรผิดวะเนี่ย ผมว่าระบบ AI Facebook ไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่ ใหญ่โตแล้วใหญ่โตมโหฬารแล้วงง ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวมีแฟนคลับผมชื่อคุณพรีมนะหลานพรีมอะ เรียกผมลุงวัน จะฝากส่ง ยา ฟ้าทลายโจรมาให้ผม 20,000 เม็ด เพื่อจะนำแจกจ่ายพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับ ขอบคุณมาณที่นี้นะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ช่วงนี้ลาไปก่อนไม่รู้โพสต์ได้หรือเปล่าอยากให้โพสต์ได้หรือจริงๆนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาใหม่ คุยกันยามเย็นตลอดขอบคุณเกือบ 4,000 คนนะครับ ที่รับฟังรับชมผม แชร์ผมด้วยจะขอบคุณมากสวัสดีครับ ผมมาโคตรเสี่ยงคุณนานาก็โคตรเสี่ยง เสี่ยงทุกคนแล้วครับ สู้ๆ